ก็เราก็ เตรียมความพร้อมไว้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการ หารือกันในกระทรวงเพื่อ สนองนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในเรื่องที่ท่านได้ แจ้งต่อประชาชนเมื่อคืนนี้
ค่ะ10ประเทศเบื้องต้นนะคะทางศบคทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีรายละเอียดพอที่จะแจ้งให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศใน10ประเทศนั้นพอได้ทราบบ้าง
เดี๋ยวรอให้ทางสบกสบคเขาหารือก่อน ที่เขาเรียกว่าชุดเล็กเขาต้องหารือก่อนแล้วก็ค่อยนำเสนอสบคชุดใหญ่ที่จะประชุมวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ รายละเอียดการเลือกประเทศนั้นก็ต้อง ผมยังไม่ทราบนะครับ
คือในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนี่ไม่ได้มีปัญหาที่ท่านนายกประกาศเปิดประเทศแบบนี้ใช่ไหมคะคือสามารถที่จะรองรับกับท่านนายก
ท่านนายกก็ได้ให้ เหตุผล ความสำคัญต่างๆนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องปฏิบัติตามนโยบาย นะครับด้วยความระมัดระวังแล้วก็เตรียมการให้มากที่สุด นะครับ
เห็นท่านนายกบอกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องทำแต่ว่าก็มีการคาดการณ์ว่าประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้าหลังจากเราปลดล็อกไปแล้วอะค่ะจะมีการสายพันธุ์ใหม่อะไรอย่างนี้ในแถลงการณ์ท่านนายกเมื่อวานเนี้ย
ไม่เข้าใจคำถาม
ท่านนายกบอกว่าจะมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเปิดประเทศ
ไม่ท่านบอกว่าเผื่อ ถ้าเกิดมีสายพันธุ์ใหม่อะไรขึ้นมาสถานการณ์ไม่ดีอะไรขึ้นมาก็ค่อยว่ากัน ตามนั้น คือพูดง่ายๆว่าเปิดได้ถ้าเกิดมันดูแล้วไม่ดีก็พร้อมที่ จะมีมาตรการแก้ไขปัญหาต่อไป เราต้องยืดหยุ่นนะถ้าไป ฟิกไว้หมดแล้วก็ไปบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นถ้าบอกอย่างพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ถอยหลังไม่ได้เลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้เลยมันก็จะ ถ้าอย่างนี้ทุกคนก็จะบอกว่างั้น ก็รออย่างนี้ไปดีกว่าซึ่งมันก็ไม่ดีเป็นรัฐบาลก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในทุกมิตินะครับ
ท่านรองครับห่วงพวกร้านเหล้าอะไรเงี้ยครับว่ามันจะกลับคนจะใช้ได้เหมือนเดิม
ก็ ทางกรมควบคุมโรคเขา คงต้องหามาตรการออกมาตรงนั้นยังไม่ใช่ นั่นเป็นนโยบายเราก็ต้องดูว่า เปิดแล้วมีความ เสี่ยงหรือเปล่าถ้ามีความเสี่ยงก็ตรงนั้นก็ต้องหามาตรการที่ จะปฏิบัติเต็มที่เช่น ใช้โควิด free setting ได้ไหมอะไรทำนองนี้นะโควิด free setting ก็คือ ทุกคนต้องฉีดวัคซีนทั้งบริกรทั้ง ลูกค้านะครับในสถานที่ตรงนั้นอาจจะต้อง มี การปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของกรมควบคุมโรคที่เขาจะต้องกำหนดขึ้นมานะครับ
แนวโน้มที่แบบ
ยังไม่ได้หารือตรงในส่วนของ การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ส่วนกรณีสถานบันเทิงอะครับ เหมือนกันไหมครับ
ก็ แนวเดียวกันนะครับ
ท่านค่ะแนวโน้มจากที่สาธารณสุขมีการประเมินนะคะว่าหลังจากเปิดประเทศคราวนี้แล้วโอกาสที่จะกลับมาปิดประเทศใหม่นี่มันมีแนวโน้มไหมคะ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
มีโอกาสใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก็ดูว่า จะปิดหรือจะเปิดหรือมันต้องดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไง ใช่ไหม
คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ปลอดภัยก็สามารถปิดได้ทุกเมื่อ
ผมว่าเรา ก็ทำทุกอย่างนะตอนที่เราใช้มาตรการเข้มข้นพอ การ ควบคุมสถานการณ์มันเกิดขึ้นได้เราก็เร่งปล่อย ในแต่ละจุดแต่ละ พื้นที่นะครับก็คงในหลักเดียวกันนะครับถ้าเกิด เปิดแล้วคือของพวกนี้มันต้องร่วมมือกันทุกฝ่าย ใช่ไหมถ้าเปิดแล้วแบบมีเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องปฏิบัติแบบนี้แล้วไม่ปฏิบัติกันอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะปิดเหมือนกัน ก็ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายผู้ประกอบการ เจ้าหน้าที่ แล้วก็ ประชาชนถ้าร่วมมือกันทุกฝ่ายมันก็จะไม่เกิดปัญหาเคารพกฎหมาย ใช่ไหมอย่าง การติดเชื้อโควิดเนี่ย ในผับบาร์ ก็เป็นที่ที่ต้อง ให้ความระมัดระวัง มากๆเพราะว่ามันมีการสัมผัสใกล้ชิดเยอะมีการ จับต้องสิ่งของ เยอะตรงนั้นเนี่ยก็ ทางกรมควบคุมโรค เขาคงต้องหามาตรการที่เกิดความปลอดภัยสูงสุด มาประกาศใช้ นะโอเคครับ